สวัสดีครับวันนี้พบกับ MotoEV อีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่งานเปิดตัว ZEEHO ประเทศไทยนะครับ อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็จะมีเจ้าตัว เอ อี หก แล้วก็ เอ อี แปด Plus นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว เอ อี แปด เอส Plus นะครับ ที่เป็นตัวเสริมขึ้นมานะครับ จากทางตัว เอ อี แปด Plus นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเชิญมางานเปิดตัวของ ZEEHO นะครับผมนี้ก็จะพาไปดู รถตัวเป็นๆเลยว่า เป็นแบบไหน มา นี้ก็จะเป็น ทาง เอ อี แปด เอส Plus นะครับ ที่เป็นตัวรถสวิตของ Moto สาม จะเป็นสีใหม่เลย นะจะเป็นสีเฉพาะเป็นรถของทาง service เลยนะครับ สีฟ้าตัดชมพู อ่านี่นี่น้องเล็ก น้องเล็กเป็น เอ อี หก เอ อี หก Plus นะครับ เป็นมอเตอร์แบบขับข้างนะ เป็น side motor นี่เป็นขับข้าง เพราะว่าตัว เอ อี แปด เอ อี แปด เอส Plus เนี่ยเขาจะเป็นตัว mid drive นะครับ นะอันนี้จะเป็นขับข้างอารมณ์เหมือนแบบพวก เอช เอ็ม อะไรอย่างนั้น มอเตอร์ขับข้าง สองพันห้าร้อยวัตต์นะ
ไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้ค่ะเราจะมาฟังนะคะในเรื่องของบริการหลังการขายรวมถึงช่องทางการเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ZEEHO กันค่ะแน่นอนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญกลับขึ้นบนเวทีค่ะกับคุณพานุสิทธิสารประธานเจ้าหน้าที่
กับแบตเตอรี่หกสิบเก้าโวลต์มันคือเป็น maximum voltage นะ ยี่สิบเจ็ดแอมป์ฮาวก็คือแบตตัวเดียวกันกับตัว เอ อี แปด นะครับ แบตตัวเดียวกัน แต่เป็นแบบว่าลูกเดียวนะ หกสิบเก้า โวลต์ยี่สิบเจ็ดแอมป์ฮาวครับถ้าวิ่งแบบหมดหมดหมดก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ โล เก้าสิบ โลชาร์จนะครับผม โดยประมาณนะ อยู่ที่น้ำหนัก อยู่ที่นิสัยการขับขี่อะไรด้วย
ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ
สีขาวนี่ตัดกับสี
Alright, good afternoon all the
อารมณ์แบบเหลือง เลมอนเนี่ย นะ
shoppers and our distinguished guests and media friends.
สี ขาว ตัดดำ
We would like to inform you that ten minutes we will start our press conference launching the electric
ล้อหน้าเป็นขอบ สิบสอง ล้อหลังเป็น สิบเอ็ด แต่มันก็ไม่ได้ดู แตกต่างกันเท่า
motorcycle ZEEHO for the first time in Thailand.
ไหร่นะ อารมณ์แบบว่า ล้ำๆหน่อย นะ ถ้าเทียบไซส์เหรอ ถ้าเทียบไซส์นี่ไซส์พอๆกับพวก Storm Gorilla นะ แต่ส่วนตัวคิดว่าท่านั่งเขาน่าจะดีกว่า เพราะว่าตัวมันตัวตรงที่เหยียบใช่ไหม มันจะไม่มี เรื่องของว่าแบตเตอรี่เนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ U-box นั่นเอง นั่นมีแบตเตอรี่หนุนขึ้นมา ถ้าทำให้ตัวพื้นเหยียบเนี่ย มันไม่ได้สูงมาก นะ แต่รูปทรงด้วยของเรื่องของรูปทรงเรื่องของอะไรเงี้ย คล้ายๆกับพวก Storm Gorilla เลย พวก แซด ทู อี ทู นะ Max วัน ทั้งหลายแหล่ใน body ตระกูลรถเล็ก นะครับ นี่คือขนาด U-box เก็บของนั่นเอง นะ ก็ตรงนี้ก็ไว้เก็บเก็บของเก็บของ เป็น charger ว่าไป แบตก็ถอดยกออกมาได้นะปลั๊กเขา ดูดีมากเลยนะ นี่ ปลั๊กเขาหล่อ หล่อมาเหนือใครเลย ไม่ใช่เป็นปลั๊กพวกโชกุริหรือพวกแอนเดอร์สันมานะ เป็นปลั๊กของเขาเลยนะ นี่ซ็อกเก็ตแน่นหนา มีตัวล็อกพร้อม นะครับ กันนงกันน้ำพร้อม ไม่ใช่เป็นโชกุริแบบว่าที่เห็นกันนะ หล่อสวยอยู่ ไซส์มินิน่ารัก จากที่คุยกับ พี่เชษนะครับ พี่เชษ ZEEHO Thailand นะ ตัว เอ อี แปด S Plus นะครับ มีจุดเด่นที่แตกต่างกับตัว เอ อี แปด Plus ก็คือตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ multifunction มากขึ้นนะ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที multifunction แล้วก็ตัวสีตัวสีที่แตกต่างกันไป ก็คือตัว ชุดสีเนี่ย ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะเห็นมากไหมที่กล้องอ่ะเขาจะเป็นแบบสีแบบด้านๆนะ แต่ถ้าไปดู เอ แปด Plus เอ แปด Plus ก็จะเป็นแบบสีแบบแนวแบบ metallic นะ มีเงาเงา นะครับ เป็นแบบมุกๆนะ แต่ถ้าเป็น S Plus ก็จะดูแบบด้านๆ ดูดูดูหน่อย นั่นเอง นะ พอโดนแสงก็ประมาณนี้ ออกแนวแบบดุๆเป็นสีด้านๆนะ พวกงานชุดสีนี่แบบว่าแน่นนะ ตอนที่ผมไปขับตอนที่เขาให้ทดลองอะนะ ก็ มาแบบแน่นๆเลย คันนี้เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ขับกลางนะครับ Mid Drive Motor ห้าพัน วัตต์นะครับผม เป็นแบบขับด้วยสายพานนะ นะ นี่ มอเตอร์ขับกลาง Mid Drive สายพานเป็น Conti มาให้นะ นี่ เห็นไหม สายพานเป็น Conti มาให้นะครับ ที่หล่อคือ swing arm swing arm เขาหล่อจัดเลย นี่ดู swing arm เขาหล่อจัด นี่ ปั๊มเดิมติดรถเป็นโบ้สอง pot อ่า เอ บี เอส นะครับ มี เอ บี เอส แน่นะ นี่ เบรกเดิมนะครับ เบรกเดิมปั๊มเดิมนะ ได้แบบนี้ทุกคันนะแสนสามนะครับ ได้ได้แบบนี้ทุกคันนะ ปั๊มโบ นะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูแปดพัดก็ได้โบสอง pot นะ นี่ นี่แปดพัดอันนี้แปดพัด แปดพัดได้โบสอง pot เหมือนกัน นี่นี่แปดพัดรุ่นแปดพัดนะครับ หรือจะเป็นตัว S พัดก็ตาม ก็จะได้แบตเป็น สอง ลูกนะครับ เป็น maximum voltage หกสิบเก้า โวลต์นะครับ ยี่สิบเจ็ด แอมป์ฮาวนะครับ นะลูกละนะ ได้เป็น สอง ลูกนะ ไม่ได้แบ่งขายว่าเอยกูจะขาย ลูกหนึ่ง แบตรุ่นลูกเดียวกับแบตรุ่น สอง ลูกไม่มีนะ อันนี้เขาแบ่งเป็นรุ่น สอง ลูกอย่างเดียวนะ คือซื้อจะแปดพัทหรือจะ แปด เอส พัทอะไรก็ตามนะ ได้แบตสองลูก ที่ต่างกันไปก็คือแค่ตัวสีที่เป็น metallic นะครับ กับตัวจอที่เป็น ที เอฟ ที เลย มันมีลูกเล่นอะไรบ้างเนี่ยพี่
ใช่ เนี่ยจะมีเนี่ยกดเข้าไปนี่ก็มี setting
อ้าว
setting ก็จะมีอันนี้ unit ก็เข้าไปดูทีละอันมี
นี่
speed เปลี่ยนเป็นกิโลหรือเป็นไมล์อ่า
เป็นไมค์อืม
แล้วก็ time เป็นเวลายี่สิบสี่หรือสิบสอง
อืมอุณหภูมิ
องศาหรือฟาเรนไฮต์อ่า
ตั้งได้
ครับ แล้วก็ไปดูโหมดต่อไป device connecting ก็จะมีบลูทูธ
อืม
บลูทูธกับหมวก
เชื่อมบลูทูธ
อ่า ครับผม
อ๋อ เชื่อมบลูทูธหมวกด้วย
ใช่เห็นในประธานประธานเขาเชื่อมมาละ
นะ <laughs> เดี๋ยว
แล้วก็นี่พวก option เนี่ยอันนี้นี่ความสว่างปกตินี่ทริป
trip ความสว่าง trip reset
ก็ตั้งได้ อันนี้ time setting
อ๋อ trip reset คือ
ใช่ ไอ้พวก
มันไม่ได้ reset แบบว่า off กุญแจแล้ว reset ใช่ไหมมันค้างเลย
ใช่ ใช่
เพราะปกติรถไฟฟ้าคือบิดกุญแจแล้วแม่ง off trip หาย
อ๋อ เนี่ยมัน trip เนี่ย trip หนึ่ง trip สอง
<laughs> หลายๆคนนะอยากได้
แล้วก็ time setting
อืม
time setting ก็เรามานั่งเซตเองครับ
ตั้งเวลาอ๋อมีนาฬิกาบอก
แล้วก็ภาษามีจีนอังกฤษ อ่า แล้วก็ reset all
อืม ที่หน้าจอเขาสวย
นี่ต่อโทรศัพท์ได้ ก็อันนี้ไม่รู้อะไร นี่ navigation เห็นไหมอ่า
อ่า navigation
ครับ หลักๆแค่เนี้ยที่เห็นหมดละ
setting phone อืม เออหน้าจอหน้าจอสวยกว่าตัว
ใช่ใช่สวยกว่าครับ
แปดพัทอันนั้นเยอะเลย
ใช่ โหมดก็เห็นไหมโหมด
มีแบตขึ้น อันนี้ก็นาฬิกา
ใช่ นี่ทริปหนึ่งอย่างที่บอกทริปหนึ่งทริปสองมันจะมีระยะเมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋อมีทริปหนึ่งทริปสอง
ก็ที่ระยะเมื่อกี้อ่าทริปนั่ง
ที่ตั้ง
อืม ประมาณนี้ครับ
อันนี้องศาภายนอก
ครับผมใช่
อืม
แล้วก็อันนี้อ่าอะไรอันนี้โหมดปกติ sport speed
อ่า
eco eco ความเร็วหกสิบ
เฮ้ยมีบอก watt hour ด้วยนะ watt hour ต่อกิโลเมตรเมื่อกี้
อ๋อ นี่อ่า
นี่
เจ๋งอ่ะ
มีลูกเล่นลูกเล่น แบบว่า eco ไงถ้าอยู่
อ่าครับ
eco ก็จะขึ้น watt hour ต่อกิโลนะก็เราจะรู้ได้ว่าขี่ประหยัดไหมเฮ้ยสวยสวยกับแปดพัทอีก
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มนิดเดียวเองคมคมมาก พอเป็น ที เอฟ ที แล้วจอจอคมมาก ตัวแปดพัทเนี่ย มันเป็นจอแบบแนวแบบอ่ายังไม่ใช่ ที เอฟ ที นะ ก็เลยจะสังเกตเห็นว่ามันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่เวลาเราขับตากแดด แต่พอเป็น แปด เอส พัทแล้วเนี่ย หน้าจอโคตรคมนะคมจัดเป็นหน้าจอสี ก็มีบอกนาฬิกาอย่างที่ใครชอบ มีนาฬิกาขึ้นที่หน้าจอนะมีทริปหนึ่งทริปสองทริปเนี่ยไม่ใช่ว่า off รถแล้วมันหายไปเลยนะทริปก็คือมันเวลา off off รถไปก็ตามเวลา on รถใหม่ทริปก็ยังค้างอยู่อย่างนั้นนะครับมี หนึ่ง มี สอง ให้เลือกเราสามารถเลือกลบได้ทริปหนึ่งทริปสองอะไรก็ว่าไปนะนาฬิกามีบอกอุณหภูมิภายนอกมีบอกมี watt hour บอกด้วยนะครับ คุ้มคุ้มมากแปดพัทถ้าจะดูตัว เอ อี แปด ไว้ก็เชียร์ไปตัว S Plus เลยนะครับ ก็คุ้มดีอยู่ที่คนชอบเลยนะ บางคนก็อาจจะชอบสีที่ออกแนวแบบเงาเงาหน่อยไว้เล่นกับแสง หรือบางคนชอบแนวแบบดุๆด้านๆนะก็มองเป็น S Plus ไปนะครับผมเทียบกับไซส์คนก็ คันใหญ่นะจากที่ผมเคยขี่ที่ถ่ายรูปที่หน้าร้านนะครับคันเขาก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ยังไม่เท่ากับพวกไซส์พวก ซี พี เอ็กซ์ หรือ e-scooter อี ห้า อะไรอย่างงี้ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นด้วยความที่ว่าเขาทำทรงรถมาแบบว่าดูโฉบเฉี่ยวนะ ดูสปอร์ต โบกเบาะพวกอะไรเงี้ยยังไม่ใหญ่เท่ากับพวก Super Soco ซี พี เอ็กซ์ ขี่ในเมืองก็พุดง่ายอยู่จากที่ผมลองขี่ตอนที่ถ่ายรูปที่หน้าร้านนะครับ รถก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่เลย นะ ดูโฉบๆเฉียวๆดี นะครับ เอ อี แปด S Plus กับ เอ อี แปด เนี่ยก็ส่งไซส์เท่ากันอ่าอันนี้ก็เป็น charger สิบ แอมป์ที่เขาให้มานะ ฝั่งนี้ก็เอาไป เสียบกับตัวแบตเขาก็จะมีสาย นี่คือสายไว้ชาร์จ ข้างนอกนะครับ ส่วนชาร์จสองก้อนก็เอาตัวเนี้ย เอาตัว ตัวปลั๊กอันเนี้ยเข้าไปเสียบกับตัว charger ได้เลยนะ นี่เขาจะมีปลั๊กต่อให้ แล้วก็ ตัวที่จะเป็นปลั๊ก เสียบกับฝั่งของไฟบ้านก็มีแยกมานะครับ ตัวนี้ก็เอาเข้ากับ charger เลยนะ รับไฟ เอ ซี เข้ามาแปลงเป็น ดี ซี นะ นี่ไว้เป็นปลั๊กไทยเลยนะครับ เสียบเข้าปุ๊บเข้า charger แล้วก็เอา ตัวสายนี้เข้าไปเสียบกับ ตัวปลั๊กนี้ ก็สามารถ ชาร์จตัวแบตสองก้อนที่อยู่ข้างนอกได้แล้วนะครับ ส่วนเวลาที่จะชาร์จกับตัวรถเราก็มาชาร์จตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีตัวพอร์ตมาให้ชาร์จนั่นเอง ประมาณนี้ ง่ายๆ ก็ยกออกไปชาร์จได้นะ charger เขาก็ มีกล่องมีอะไรมาให้ เพราะว่า charger เนี่ยปกติแล้วอ่ะ charger เราจะพังกันแบบว่าจังหวะเรากระแทกเอาไว้ใต้เบาะแล้วก็กระแทกใช่ไหม แต่ตัวนี้เขามีกล่องมาให้ก็ค่อนข้างใส่ใจนะ charger ที่เราเห็นเห็นกันที่มันพังกันง่ายๆเนี่ยก็เกิดจากการกระแทกที่มันอยู่ใน U-Box นี่แหละ นะพอเขามีกล่องมีกระเป๋ามีอะไรแล้วดู เขาใส่ใจกับ user ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามี charger มาให้ละตัวใหญ่แล้ว มากระแทกอยู่ใน U-Box หรือใส่ไว้ใน U-Box ไม่ได้อีก นี้ก็พื้นที่ก็มีให้ใส่ นะใส่ charger ได้เลย นะครับ นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะในมือเข้าไป กว้างมาก ค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็ นี่ มีไฟด้วยนะครับ มืดๆเก็บของมีไฟให้ด้วยนะจ๊ะ ตัวปลั๊ก ค่อนข้างใส่ใจเลย U-Box ก็ใหญ่เลยแหละนะครับ นี่คือกระเป๋า <laughs> charger กระเป๋าก็สวยมากเลยนะนะปิดก่อน เดี๋ยวขอล่วง ค่อนข้างที่จะใส่ใจเลย ยกนะแล้วเกิดสมมติไม่ได้ใช้ก็ยกออกกลับไปเก็บบ้านนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะใช้ก็นี่ครับ ใส่ shoe box แล้วก็ปิดเบาะได้เลยนะ ง่ายๆ ส่วนแบตแล้วก็ถ้าเราจะถอดออกใช่ไหมแล้วก็ดึงตบนี่ปุ๊บ ตบมันจะเป็นตัวล็อก มันจะเป็นตัวล็อกเห็นไหมตัวล็อกปลั๊ก ตัวล็อกปลั๊ก connector มันจะอารมณ์เหมือนปลั๊กกันน้ำที่อยู่ในรถยนต์เลย มันมีตัวล็อกตรงนี้ ตรงนี้ก็มียางอุดกันน้ำมาให้นะครับ ตบออกปุ๊บ ดึงปุ๊บนะ แล้วก็ยกแบต ยกแบตออกได้เลยชึบออกมา นี่ ง่ายมาก ดูดีเลย อ่านี่ พาแว็บมาดูราคากันหน่อยนะครับ ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ เอ อี หก พัทอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วน เอ อี แปด พัทเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ ส่วน เอ อี แปด เอส พัทอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะ ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ จาก ZEEHO Thailand นะครับผม จากทีมงานพยัคฆ์มอเตอร์ที่นำเข้าตัว ZEEHO เข้ามา